ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับมิมี่ที่ช่อง Wang Xinmi อีกแล้วนะคะ ช่องดีๆ ที่ไม่คู่ควรกับคนดีจ้า ก็วันนี้นะคะมี่ก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนถามเข้ามาเยอะมากเสื้อฉันเป็นอะไรเนี่ยทำไมเวลาจะสวยมันจะต้องมีอะไรมาขัดตลอดเลยวะ <laughs> วันนี้นะคะมี่ก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนถามมาเยอะมาก เห็นไหมฉันแต่งตัวสวยมาขนาดนี้ คิดว่ามี่จะมาพูดเรื่องอะไรอะเดาเดามาเร็ว เดาเดาเดาเร็ว ผิดนะคะ โหแต่งตัวสวยขนาดนี้จะคงเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้นะคะ นอกจากเรื่องส้วมจ้า <laughs> วันนี้นะคะมี่จะมาพูดถึงห้องน้ำจีนนะคะ ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล10คือ10เลเวลนี้นะคะดิฉันบอกเลยว่าดิฉันไปใช้บริการมาหมดแล้วค่ะทุกคน คือแบบความรู้สึกมันแบบว่า <sighs> สุดยอดอะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าชาตินี้ดิฉันจะไม่ลืมเลยนะคะ ฟินมาก ฟินสุดๆ ยังไงเดี๋ยววันนี้มาฟังกันเลยค่ะ เดี๋ยวมี่จะเรียง 10 เลเวลนะคะ เลเวล 10 ก็คือปังสุดไปจนถึงพังสุดนะคะ มาค่ะมาที่เลเวล 10 นะคะ ก็คือห้องน้ำสนามบินค่ะทุกคน คือห้องน้ำสนามบินอะเอ้ยห้องน้ำนางก็โอเคนะ คือมันก็เป็นแบบว่ากระเบื้องใหญ่ ๆ แล้วก็คือแต่ว่าไอ้ที่นั่งอื้ออะที่นั่งอื้อมันจะเป็นแบบโถเหยียบนะคะ เป็นแบบคอห่านนะเออ มันจะไม่ได้เป็นชักโครกแต่ว่าบางที่เขาก็มีชักโครกนะคะ ก็เขาก็จะมีกระดาษทิชชู่ให้ แล้วบางที่อาจจะมีที่ฉีดก้นให้ด้วย แล้วก็เราไม่ต้องกดน้ำเองนะคะ เพราะว่าที่กดมันเป็นแบบอัตโนมัติ คือเวลาเรายืนอย่างเงี้ยแล้วเราแบบทำท่าเรากำลังแบบทำท่าใส่กางเกงอยู่อ่ะ คือเราใส่กางเกง <laughs> เราทำท่าใส่กางเกงทำไมวะ คือเราใส่กางเกงนะคะ ไอ ที่กดอ่ะมันก็จะกดให้เราเลย คือเราไม่ต้องกด เออ แล้วมันก็จะไม่เหม็น มันก็คือดูสะอาดดูโอเค อันนี้คือห้องน้ำสนามบินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมีจะขึ้นรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลเวลที่ 9 ก็คือห้องน้ำมหาลัยค่ะ ห้องน้ำมหาลัยตามตึกเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเค คือส่วนมากเนี่ยจีนเขาจะใช้เป็นกระเบื้องเล็ก ๆนะคะ กระเบื้องเล็ก ๆ อย่างเงี้ย ก็พอเข้าไปอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันโอเค มันจะไม่มีกลิ่นนะคะ แต่ว่าโถที่นั่งมันก็เป็นที่นั่งยองเหมือนเดิม ก็ไม่มีกลิ่นแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบขนาดกว้างโอเคอะไรอย่างเงี้ยมีประตูมิดชิดนะคะและไอ้ที่กดอะมันก็เป็นมือกดก็คือปกติ และไอ้ที่เหยียบเขาอะไอ้ที่เหยียบตั้งแต่ของสนามบินเลยนะ มันก็จะแบบว่า ลาบไปกับพื้นนะคะ มันจะไม่ต้องมาแบบว่าสูงเหมือนเมืองไทยนะ แล้วก็ข้างในเนี่ยไม่มีทิชชู่ คือเราต้องพกทิชชู่ไปเอง ด้วยความคนไทยอะเนาะเราก็จะติดใช้น้ำนะคะ ก็เพื่อนเพื่อนมี่อย่างเงี้ยหรือว่าตัวมี่เองก็เหมือนกันก็จะซื้อเป็นแบบทิชชู่เปียกไปนะคะ เพราะว่ามันก็จะโอเคกว่า แต่ว่าจริงๆอะมี่ใช้ทิชชู่แห้งได้คือมี่ก็ใช้จนชินแล้วนะคะ ก็เลยแบบใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่เปลืองด้วย <laughs> ก็อันนี้คือเลเวลที่ 9 นะคะทุกคน ส่วนเลเวลที่ 8 นะคะเลเวลที่ 8 ก็คือห้องน้ำมันอันนี้มันเป็นห้องน้ำเหมือนคล้ายๆเป็นคล้ายๆศูนย์การค้าค่ะเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ใน mall ซึ่งมันมีประตูนะทุกคนแต่ประตูมันหลุดจ้าสมมุติเนี่ยเวลาเราเดินเข้าไปใช่ปะคะมันก็จะมี2ฝั่งถูกไหมห้องน้ำมี2ฝั่งฝั่งละประมาณ4ห้องแล้วคือมีอยู่ประมาณ8ห้องนะคะแต่ว่าประตูหลุดไปแล้ว7ห้อง แล้วนี่แบบแล้วกูจะเข้าตรงไหนกูจะเข้าอะไรแล้วทีนี้มันมีอยู่ห้องนึงใช่ไหมที่ประตูไม่หลุดมีก็แบบโอ้ยดีใจมากมีก็ไปเข้าแล้วคือประตูมันอะไม่หลุดแต่มันไม่มีกลอนนี่แบบโอ้ยเครียดแล้วรู้ไหมว่ามี่เข้ายังไงมี่ก็เอามือนะคะดันไว้คือมี่ก็เอามืออะดันประตูไว้นะแล้วมี่ก็ค่อยๆถอดกางเกง <laughs> แล้วทีนี้พอเราแบบคือมืออย่างเงี้ยมันก็ต้องดันไว้ตลอดใช่ไหมคะแล้วพอเราจะแบบว่าใส่กางเกงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนจากมือเป็นเท้าจ้ะก็คือเอาเท้าดันประตูแล้วก็ต้องแบบย่อตัวลงไปแบบค่อยๆนุ่งค่อยๆดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยคือทุกคนมันทุลักทุเลมากแต่คือด้วยความแบบในความรู้สึกตอนนั้นก็คือเราอั้นไม่ได้แล้วไงมี่เป็นคนที่ไม่ชอบอั้นอึไม่ชอบอั้นฉี่นะคะคือเราต้องไปเข้าอ่ะแล้วแบบห้องน้ำเป็นอย่างนั้นก็คือเราต้องแบบ เอ้ยเอาวะนับ1 ถึง 10แล้วแบบรีบๆเข้าแล้วคือพอมี่นุ่งกางเกงเสร็จใช่ไหมแล้วพอมี่ออกมาตกใจจ้า คือดิฉันเจอคุณป้าค่ะนั่งเข้าห้องน้ำอยู่แล้วห้องน้ำไม่มีประตูคุณป้าก็นั่งชิลมากเล่นโทรศัพท์แล้วคือกลายเป็นมี่เองที่เขินแล้วก็อายมากแล้วคือก็ต้องแบบเดินก้มหน้าแล้วก็ออกไปอย่างเงี้ยแต่คือคุณป้าแบบชิลมากคุณป้าชิลไม่มีความรู้สึกตื่นเต้นไม่มีความตกใจมี่อะไรเลยนะคะ คือมี่ตกใจเขาที่แบบว่าอุ้ยอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเราก็ต้องแบบเดินก้มหน้าออกไปแบบรีบๆเดินออกไปเลยเพราะว่าเรารู้สึกแบบ <laughs> เขินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเลเวลที่8นะคะทุกคนมาถึงเลเวลที่7เลเวลที่7ก็คือเป็นห้องน้ำที่อยู่ในมหาลัยหนึ่งซึ่งตอนนั้นมี่ไปเข้าเป็นตอนกลางคืนนะคะก็ คือตอนนั้นพี่หยางพามี่กับเพื่อนไปเข้าห้องน้ำแล้วมี่ก็เห็นพี่หยางแบบว่ากระทืบกระทืบกระทืบเท้ามี่ก็แบบตกใจอะไรอะไรตัวอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเปล่าจ้ะเปิดไฟ <laughs> อีดอกอุ้ย <laughs> เปิดไฟคือมันเป็นแบบเหมือนระบบเสียงอะค่ะคือเราทำอะไรเสียงดังๆอะไฟมันถึงจะติดแล้วทีนี้พอไฟติดมี่ก็แบบตกใจอะคือห้องน้ำอะประตูมีอยู่นิดเดียวคือประตูอะค่ะมันจะอยู่ประมาณอกมี่อย่างเงี้ยแล้วก็ถึงไปประมาณเข่าก็คือข้างบนไม่มีข้างล่างก็ไม่มีแล้วมี่ก็มองหน้ากับเพื่อนว่าเอาไงดีวะแต่คือตอนนั้นเราปวดฉี่มากคือเราปวดฉี่มากเราแบบยังไงเราก็ต้องเข้าอ่ะก็เลยเข้าแล้วทีนี้พอเข้าอะค่ะก็แบบว่า ก็ตะโกนคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเขินไว้แบบเอ้ยไม่โอเคเลยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอยืนขึ้นมาก็แบบอุ้ย หันไปจะเอกกับเพื่อนอะคือแบบโอ๊ยประสาทจะแดก <laughs> แล้วทีนี้คือแบบมองหน้าเพื่อนแล้วก็แบบเอ้ยมึงหันไปทางนู้นหันไปทางนู้นอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วเราก็แบบรีบนุ่งกางเกงแล้วก็ออกมานะคะคือตอนนั้นรู้สึกแบบเฮ้ยนี่คือได้มาเห็นห้องน้ำที่เขาแบบล่ำลือกันแล้วอะทีนี้คือพอออกไปยังไม่ทันออกดีเลยนะยังไม่ทันจะเปิดประตูเลยนะไฟดับนี่แบบ แล้วทีนี้พี่หยางก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> คือเฮ้ยให้ไฟมันติดนะคะตอนนั้นก็แบบอะไรวะห้องน้ำก็แบบประตูก็คือหัวก็ไม่มีท้ายก็ไม่มีไฟก็ไม่ติดอันนี้คือเลเวลที่7มาถึงเลเวลที่6นะคะทุกคน เลเวลที่6เป็นห้องน้ำโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนอะไรเหมือนคล้ายๆเป็นโรงเรียนแบบสายอาชีพอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนสายอาชีพนะคะก็ คือตอนนั้นมี่ก็ปวดฉี่แล้วทีนี้พอมี่เดินเข้าไปอ่ะมันก็เป็นประตูแบบมิดชิดคือก็โอเคนะก็คือดูแบบเอ๊ะก็ไม่ได้แย่อะไรแล้วทีนี้นะคะพอมี่เปิดประตูเข้าไปมี่ก็แบบ อึ้งอย่างเงี้ยคือเอ๊ะ เข้ายังไงวะคือทุกคนนึกภาพตามนะคะมันเป็นช่องมันเป็นลานอย่างเงี้ยยาวเลยที่แบบว่าทุกห้องอ่ะเชื่อมกันหมดเลยแล้วเหมือนเขาขุดหลุมอะค่ะแล้วเขาก็เอากระเบื้องอะปูไว้แล้วเวลาเราอึอะค่ะเราก็เหยียบข้างบนใช่ไหมคะแล้วอึของเรากับฉี่ของเรามันก็จะหล่นลงไปในรางอันนั้นอะแต่คือประเด็นคือถ้าฉี่มันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอึไงมันก็อยู่ตรงนั้นมันไม่ไปไหนอะแล้วคือมี่ก็แบบ เฮ้ยแล้วเราจะเข้ายังไงวะแล้วคือแบบตอนนั้นแบบว่าปวดอึอะ <laughs> ปวดอึมากแล้วแบบเออไม่กล้าเข้าอ่ะ <laughs> ก็เลยแบบเอาไงดีวะแล้วสุดท้ายมี่ก็ไม่เข้านะคะเพราะว่าถ้าอึไปอ่ะคือเราเขินด้วยถ้าคนอื่นจะมาเห็นอึเราอ่ะแล้วแบบ เราก็อึไม่ลงอ่ะแล้วคือเหมือนว่าไอ้ต้นครัวค่ะมันจะมีน้ำให้เปิดแต่คือมันต้องเป็นแบบเหมือนค่ะพวกพันโรงหรือคนทำความสะอาดมาเปิดให้เพราะมันเป็นเหมือนวาล์วอ่ะคือเราเปิดเองไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราอึหรือเราฉี่ไปมันก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วนี่แบบ ไม่โอเคไม่โอเคคือไอ้รางแบบเนี้ยไม่โอเคเลยแบบว่าไม่เข้าไม่ได้นะคะอันนี้คือเลเวลที่เท่าไหร่แล้วเลเวลที่6ใช่ไหม แล้วทีนี้ตัดมาที่เลเวลที่5นะคะทุกคนเลเวลที่5ก็คือมี่ไปเมืองเมืองนึงคืออันนี้เราออกนอกมณฑลนะคะไปทำกิจกรรมและทีนี้รุ่นน้องค่ะอยากจะเข้าห้องน้ำดิฉันก็พาน้องไปแล้วคือพอเดินเข้าห้องน้ำไปก็แบบ เฮ้ยคือห้องน้ำอะค่ะประตูมีอยู่แค่นี้แค่นี้คือจากพื้นขึ้นมานะคะคือประมาณสัก3ไม้บรรทัดอะคือไม่ถึงเมตรและทีนี้เวลาเราเปิดประตูเข้าไปอะมันก็เป็นรางเหมือนเดิมค่ะก็คือเป็นรางยาวๆมาเลยนะที่แบบว่าจากห้องแรกยาวไปถึงห้องสุดท้ายแล้วคือประตูอะค่ะมันก็เตี้ยๆคือสมมติเรานั่งยองไปอย่างเงี้ยประตูมันก็คือแบบว่าเลยหัวเราไปนิดนึงแต่ประเด็นคือเวลามันเป็นรางอย่างนั้นน่ะจะเข้ายังไงคือแบบว่า เอาไงดีอะแต่คือน้องก็แบบไม่ไหวแล้วมี่ก็เลยบอกน้องว่าเข้าไปเถอะเพราะตอนนี้มีน้องอยู่คนเดียวนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบเดี๋ยวพี่รอหน้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นน้องก็แบบหน้าแย่แล้วว่าเอาไงดีประตูแบบประตูก็เล็กแล้วก็เป็นรางแบบว่า <laughs> เชื่อมกันไปคือถ้าเราอึลงไปมันก็เห็นอึเราอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีอึคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะคือมี่ลองเดินดูอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็มีอึคนอื่นอยู่จริงๆ <laughs> เราก็แบบ อ่ะสู้ๆนะน้องบอกน้องว่าสู้ๆนะเว้ยไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วก็ลองเข้าไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาเลเวลที่4นะคะเลเวลที่4ก็คือมีไปเข้าห้องน้ำที่ตลาดสดทุกคนนึกภาพนะตลาดสดมันก็จะแบบว่าแฉะๆแล้วก็ดูแบบว่าคนเยอะๆดูมีน้ำแบบว่าน้ำโคลนน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ตอนที่มี่เดินไปเข้าอะค่ะมันก็คือมี่ก็มองว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นห้องน้ำหรือเปล่าวะแล้วมันก็เหมือนมีคนนะคะนั่งอยู่แถวนั้นแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละห้องน้ำเข้าไปเลย และทีนี้คือมี่ก็ไปกับเพื่อนมี่ก็เข้าไป survey ข้างในก่อนคือเวลาเข้าไป survey เราตกใจมากภาพที่เห็นก็คือแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นรางเหมือนเดิมเป็นรางก็คือเหมือนเขาขุดหลุมยาวๆอ่ะที่มันแบบเชื่อมกันอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนปูกระเบื้องลงไปนะคะแล้วเราก็เหยียบข้างบนแล้วก็แบบฉี่กับอึก็จะลงมาในรางนี้แล้วคือมันเป็นรางต่อกันหมดเลยแล้วประเด็นคือมันไม่มีประตูไม่มีอะไรเลยนะมีแค่อย่างเงี้ยก็คือมีแค่เหมือนเป็นแบบผนังขึ้นมาเตี้ยๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบกลิ่นแรงมากแล้วก็แบบว่าดูดำๆดูเขอะๆค่ะเราก็แบบ เอาไงดีอะแล้วคือแต่ตอนนั้นมี่กับเพื่อนก็คือไม่ไหวแล้วแล้วคือแบบมี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนอะเข้าไปก่อนเดี๋ยวมี่จะยืนรอหน้าประตูแล้วก็บอกเพื่อนว่าดมยาดมไว้นะดมยาดมไว้แล้วก็อย่าก้มไปข้างล่างอย่าก้มไปมองข้างล่างให้เราแบบมองข้างบนมองอะไรก็ได้แต่ว่าอย่ามองข้างล่างแล้วก็ให้แบบดมยาดมรีบเข้ารีบเสร็จแล้วออกมา <laughs> แล้วคือเพื่อนออกมาเพื่อนก็ทำหน้าแบบ <laughs> ไม่โอเคแล้วคือพอถึงตามมี่อย่างเงี้ยมี่ก็แบบ เอาอันไหนดีวะบางทีแบบเราชะเง้อไปอย่างเงี้ยแจ็คพอตอ่ะเราก็เห็นระเบิดไงเราก็แบบเออ ตรงนี้เข้าไม่ได้ตรงนี้ขยับไปอีกนิดนึงแต่คือมันก็ไปไหนไกลไม่ได้ถูกป่ะคะเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยเราก็แบบเอาตรงนี้เหรอวะที่มันดูแบบไม่มีอะไรของใครอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็แบบว่ารีบเข้ารีบเสร็จแบบดมยาดม อย่างนี้เลยนะคือแบบว่าเอาอะไรก็ได้ที่แบบเข้ามาในจมูกกูทีที่ไม่ใช่กลิ่นฉี่หรือกลิ่นอึอย่างเงี้ย คือแบบตอนนั้นแบบไม่โอเคคือแบบว่าโหจะเป็นลมอะและทีนี้ตัดภาพมาที่เลเวล3เลเวล3แล้วใช่ไหม <laughs> เราเองงงเองเลเวล3นะคะทุกคนเลเวล3ก็คือห้องน้ำตามชนบทแล้วให้ทุกคนนึกถึงนะภาพแบบส้วมหลุมมาทุกคนคือส้วมหลุมคือเขาขุดเป็นหลุมนะคะแล้วเขาก็เอาไม้อะพาดไว้เอาไม้พาดพาดพาดแล้วเหมือนว่าเวลาเราเข้าอะเราต้องไปเหยียบบนไม้อะแล้วก็แบบเวลาเราเข้าเราก็ต้องเล็งให้มันถูกนะว่ามันจะลงหรือเปล่า <laughs> แต่อันเนี้ยคือมันมีประตูค่ะคือตอนนั้นนะมี่นั่งรถแล้วเป็นเหมือนแบบรถบัสอะไรอย่างเงี้ยขึ้นเขาไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะแล้วทีนี้คือปวดฉี่คือรู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะตอนนั้นปวดฉี่โอ้ไม่มีปวดอึคือมี่แบบปวดอึมากรู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอีกนิดนึงมันจะออกอยู่แล้วนะคะแล้วก็คือดีที่มันถึงพอดีแล้วทีนี้คือมันถึงแบบถึงที่ให้เราลงรถอะแต่ว่ามันยังไม่ถึงบ้านเพื่อนนะคะก็พอลงรถเสร็จอะมันมีบ้านคนอยู่แถวนั้นมี่ก็แบบว่าไปเรียกเจ้าของบ้านแล้วแบบว่าเนี่ยขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหมคือแบบมี่ไม่ไหวแล้วอย่างนี้พอมี่เรียกเสร็จมี่ก็แบบรีบวิ่งเข้าไป พอเห็นแบบคือมันเป็นอารมณ์เหมือน เพิงไม้อะค่ะที่เขาแบบสร้างขึ้นมาแล้วก็เหมือนที่เขาไว้ฟืนไว้อะไรแบบเนี้ยและอีกห้องหนึ่งอะมันก็เป็นแบบเป็นเหมือนห้องแล้วมีประตูแล้วคือเวลาผลักเข้าไปอะก็รู้แหละว่ามันเป็นห้องน้ำ แต่ในห้องน้ำมันไม่มีอะไรเลยนะนอกจากไม้ที่พาดไว้อย่างเงี้ยเราก็แบบ ยังไงอะแล้วคือมี่ก็วิ่งออกมาแล้วก็แบบว่าอันนี้ห้องน้ำใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่าใช่ใช่เข้าไปเลยแล้วนี่ก็แบบ โอ๊ยคือแบบว่าปวดก็ปวดแบบไม่ไหวแล้วอะคือมี่ก็เข้าอย่างนั้นเลยแล้วคือมันไม่มีอะไรเลยนะพอเปิดเข้าไปมันก็คือมีแค่ไม้พาดอยู่อะแล้วคือเราอะค่ะจะมองไม่เห็นข้างล่างพอไม้มันพาดเต็มเลยแล้วมันก็จะมีแค่ช่องช่องช่องอย่างเงี้ยแต่คือเราสามารถเห็นทิชชู่ที่เขาใช้แต่เราจะไม่เห็นอะไรของใครแล้วเวลาเราเข้าเสร็จอย่างเงี้ยเราก็คือแบบรีบเข้ารีบเสร็จเพราะว่ามันมีกลิ่นไง อันนี้คือแบบจะเป็นลมอะคือแบบว่าอันนี้ว่าแบบว่าไม่โอเคแล้วนะเดี๋ยวมาที่เลเวล2ค่ะทุกคน <laughs> เลเวล2เหมือนอันนี้เลยแต่ว่าไม่มีประตู นี่แบบ ยังไงอะคือมันจะเป็นเหมือนเป็นไม้เป็นแบบเพิงไม้สร้างขึ้นมานะคะแล้วมันจะมีห้องน้ำแล้วมีห้องแบบเป็นคอกหมูแล้วมีเป็นแบบที่ไว้ฟืนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอันติดกัน แล้วคือมี่ก็ไปหาห้องน้ำ พอเห็นห้องน้ำปุ๊บมี่ก็แบบอ้าวแล้วประตูอะคะแล้วเพื่อนก็บอกว่าอ๋อ ไม่ต้องใช้ประตูแล้วมี่แบบอ้าวเราไม่ใช้ประตูแล้วมี่จะเข้ายังไงเขาบอกว่าเข้าแบบนี้แหละไม่มีใครเห็นหรอก มี่แบบเฮ้ยแล้วถ้ามีคนเดินผ่านมาตรงนี้จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่มีเดินเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพี่ก็ไปหาแบบพวกไม้กระดานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาปิดแต่คือมันปิดได้ไม่หมดอ่ะเพราะว่าไม้มันก็หนักอะไรอย่างเงี้ยคือมี่ก็ปิดไปนิดนึงแล้วมี่ก็รีบเข้าแล้วก็แบบว่ารีบเข้ารีบออกอ่ะคือตอนนั้นรู้สึกแบบว่าไม่โอเคคือแบบโอ๊ยทำไมไม่มีประตูแล้วทำยังไงคือแบบรู้สึกแบบเย็นวูบวาบที่ก้น
แบบเย็นวูบวาบที่ก้น
<laughs> คือแบบโอ๊ยไม่ไหวนะเขินอะแล้วที่พีคที่สุดนะคะทุกคนก็คืออันที่หนึ่ง เลเวลที่หนึ่งก็คืออันนี้คือมันเป็นห้องน้ำที่อยู่กับคอกหมูอะคือคอกหมูกับห้องน้ำค่ะติดกันเลย แล้วทีนี้ห้องน้ำอ่ะมันไม่มีไม้เพิ่งไม้พาดอะไรทั้งสิ้นแล้วนะทุกคน คือเหมือนเขาว่าขุดหลุมไปอย่างเงี้ยขุดหลุมไปเชื่อมกับคอกหมู คือเหมือนครึ่งหนึ่งเป็นคอกหมูอีกครึ่งหนึ่งเป็นหลุม เป็นหลุมที่แบบว่าให้เราเข้าห้องน้ำแล้วคือเวลาเรานั่งอะค่ะขาเราก็จะอยู่สูงใช่ไหมแล้วก้นเราก็เหมือนจะหย่อนลงมาตรงที่มันเป็นหลุมอะแล้วเราก็อึลงมาตรงนั้น แล้วประเด็นคือมันเห็นของทุกคนเลยคือแบบ อ๋อคือแบบอ๋อคนนี้กินดีไงโหอึดีมากอึแบบโอ้ อึดี <laughs> อึแบบเหลวมาก <laughs> ส่วนอีกคนนึงโอ้สงสัยคนนี้แบบกินเนื้อเยอะนะคะแบบอึไม่ค่อยออกแบบอึแข็งอะไรเงี้ยคือเราเห็นหมดเลยอะแล้วเราจะรู้สึกแบบ ไม่โอเคไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยแต่คือด้วยความที่แบบว่าดิฉันก็ต้องเข้าไงคือดิฉันก็แบบอั้นไม่ไหวดิฉันก็ต้องเข้านะคะคือฉันก็แบบหลับหูหลับตาเข้าแล้วก็แบบว่ามองฟ้ามองประตูมองนู่นมองนี่อย่างเงี้ยแล้วก็แบบอุดจมูกแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยคือทุกคนแบบ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือทั้ง 10 เลเวลที่มี่ไปเข้ามานะคะทุกคน ถามว่ามันเข้าได้ไหม คือจริงๆอ่ะมี่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ คือเมื่อก่อนเนี่ยแค่ห้องน้ำแบบสกปรกนิดนึงมีกลิ่นอะไรเงี้ยมี่ก็ไม่เข้าแล้ว แต่เวลาเราไปเรียนที่จีนอ่ะ ด้วยความที่เราไปอยู่บ้านเขา แล้วคือไม่ว่าเราจะเจออะไรอะค่ะ เราก็ต้องรับกับมันให้ได้ แล้วคือไม่น่าเชื่อว่ามี่เข้ามาทั้งหมดทั้ง 10 เลเวลนี้ แล้วคือถามว่ามันเข้าได้ไหม คือเข้านี่คือทั้งฉี่ทั้งอึนะคะ คือทุกอย่างแบบว่าสัมผัสมาแล้ว คือถามมันเข้าได้ไหมอ่ะ มันเข้าได้ แต่คือมันอาจจะไม่ได้เข้าด้วยความสุขที่แบบว่าโอ้ย happy อะไรอย่างเงี้ย คือมันเข้าได้ ซึ่งแบบปลดทุกข์ คือปลดทุกข์โอเค แต่ประเด็นคือมันจะต้องรีบเข้ารีบไปอย่างเงี้ย เพราะว่ากลิ่นมันก็ไม่โอเค สภาพมันก็ไม่โอเคนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวจีนนะคะ ก็สนามบินหรือว่าตามห้างสรรพสินค้านะคะ คือมันก็โอเค สามารถเข้าได้แล้วก็ดูดีเหมือนที่ไทยเลยก็คือแบบไม่มีปัญหาอะไร ก็จะมีแค่แบบว่าตามบางที่ที่มันดูไม่ใช่เป็นที่ที่เอาไว้รับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้นะคะมี่ก็จะต้องไปแล้วนะสำหรับใครที่อยากจะมาคุยกับมิมี่หรือว่ามีคำถามหรือมีอะไรสงสัยนะคะ ก็สามารถพิมพ์มาได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะคะ หรือว่าจะมาคุยกับมี่ส่วนตัวที่ IG Wang Xinmi ก็ได้นะคะ แล้วก็อ๋อฝากทุกคนติดตาม TikTok ของมี่ด้วยนะคะ เป็นตัวแอดแล้วก็ Wang Xinmi ค่ะทุกคน ในนั้นนะคะมี่จะลงโมเมนต์ของมี่กับพี่หยางนะคะ ก็คือสามารถเข้าไปดูได้เข้าไปกดไลค์ให้ด้วยนะคะทุกคน ก็วันนี้มี่ต้องไปแล้วนะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายมั่ว